สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ สวัสดี FC น้องหลาทุกๆท่านด้วยเด้อค่ะนะคะ ทั่วโลกนะคะ FC น้องหลาทั่วโลกทุกๆท่านเด้อค่ะนะคะ FC ทั่วประเทศเด้อค่ะนะคะส่งกำลังใจให้น้องหลาเด้อค่ะนะคะก็บ่มีหยังค่ะนะคะส่งกำลังใจให้น้องหลาคือเก่าส่งกำลังใจให้น้องหลาส่งกำลังใจให้แม่ตูนส่งกำลังใจทีมงานทุกคนนะคะ ที่อยู่มุกดาหารนะคะ ขอบคุณหลายเด้อค่ะนะคะ FC นะคะพ่อพ่อแม่แม่ฮักน้องหลาที่บ่ทิ้งบ่ปะน้องหลาค่ะนะคะบ่ทิ้งบ่ปะคือเก่าน่ะล่ะเนาะนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องคือเก่าเด้อค่ะนะคะ FC นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะนะคะ ขอบคุณหลายๆที่บ่ทิ้งบ่ปะกันนะคะ นะคะมื้อนี้ก็มานั่งคุยกันคือเก่านะคะบ่มีหยังค่ะบ่มีเรื่องอีหยังที่มานั่งคุยกันแต่ว่าก็มานั่งคุยนะคะก็กลัวแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าบ่มาทำคลิปทำอีหยังนะคะก็กลัวแบบว่า FC ว่าเออเดี๋ยวที่ห่างเหินกันไปไกลประมาณนี้เนาะนะคะ ที่ไหนได้นะไม่ได้ไปไกลเราอยู่ตรงนี้แหละนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละนะคะ อยู่ใกล้ๆกันเด้อค่ะนะคะบ่มีอีหยังนะคะ เพราะว่าแบบว่า พวกเราก็รอฟังข่าวนี่นะรอฟังข่าวน้องหลานะคะ ว่าเออว่าจิกลับได้มื้อไหนประมาณนี้เนาะนะคะ เออนะคะกับบ่เป็นหยังนะคะ เป็นกำลังใจกันและกันนะคะ ผู้ใดช่องไหนขึ้นไลค์ก็ไปเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ผู้ช่องไหนทำคลิปก็ไปเป็นกำลังใจให้กันนะคะณช่วงตอนนี้นะคะ ช่วงตอนนี้นะคะ เพลงน้องหลากำลังไปได้อุ้ยพุ่งพุ่งเลยนะคะ เพลงน้องหลานะคะ มันก็แบบกอดใจให้ลาแน่นะคะ เมื่อยแน่แต่กระตูนะคะโอ้โห กอดใจให้ลาแน่รู้สึกว่าที่เขา600,000เนาะประมาณนั้นนะคะ โอ้นะคะ ตอนนี้นะคะเมเพลงของน้องหลานะคะ บอกตรงๆเลยว่าแบบยอดพุ่งนะคะ ตอนนี้เนาะนะคะ ผู้ใดว่างๆเด้อ FC นะคะ ผู้ใดว่างๆนะคะ FC น้องหลาทุกๆท่านเนาะนะคะช่วยกันปั่นเพลงน้องหลาเด้อค่ะนะคะ ปั่นเพลงที่ว่าโดยที่ว่าบ่ข้ามโฆษณาเด้อค่ะนะคะบ่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ ไม่ข้ามโฆษณานะคะตัวกันปั่นเพลงนะคะไอแบบที่ว่าไม่ข้ามโฆษณานะคะ อันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าตกข้ามโฆษณานะคะทาง YouTube ก็จะบ่ให้ยอดวิวนะคะ ถ้าบ่ข้ามโฆษณานะคะ อันนี้คือว่าน้องหละได้นะคะ ได้ยอดวิวนะคะนะคะอย่าทิ้งว่าอย่าปากันแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อค่ะนะคะ FC นะคะช่วยกันนะคะ พอใจลาแน่นะคะ แล้วก็อย่ากอดหัวเขาแล้วก็เมื่อยแน่แต่กระตูนะคะ ตัวสามเพลงนี้นะคะ ค่ะนะคะสามเพลงนี้เนาะนะคะตัวกันปันนะคะณตอนนี้นะคะตัวกันปันยอดวิวนะคะโทรศัพท์ผู้ใดนะคะ ที่ว่าแบบว่าบ่ได้เปิดด้วยอย่างแบบนะคะ ที่ว่าแบบบ่ได้เอามาใส่ไม่อย่างนะคะ ที่เก็บไว้นะคะ เอาออกมานะคะ ออกมาปั่นยอดวิวได้นะคะ นะคะ แบบว่า เป็นโทรศัพท์ที่ว่าแบบ บ่แม่น YouTube นะคะเป็นธรรมดาเนี่ยนะปั่นได้เมิดนะคะ ปั่นได้เมิดเลยเด้อค่ะนะคะ ค่ะนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจกันนะคะ ว่าต่อไปนะคะน้องนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เพราะว่าพี่เอ มีนักแต่งเพลงนะคะ มีนักแต่งเพลงมันแต่งเพลงให้น้องนะคะ แต่งเพลงให้น้องเพราะมากเลยนะคะ นะคะ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งเขาแต่งให้น้องตอนนี้นะคะ ณตอนนี้นะคะ เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะนะคะ นักแต่งเพลงนะคะ เพิ่นก็แต่งให้นะคะ เพราะมากเลยค่ะนะคะม่วนม่วนแล้วก็เพราะนะคะเพราะมากเลยเด้อเดี๋ยวพวกเขาก็เตรียมเด้อนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องลาเนาะนะคะ แล้วก็นะคะ เพลงที่ว่าที่แต่งใหม่นี่มันเข้ากับชีวิตของน้องณปัจจุบันตอนนี้จังเลยนะคะก็บ่มีหยังค่ะนะคะ เพราะว่าน้องก็ได้ยินข่าวว่าแบบว่าแบบ จังไดล่ะ สภาพจิตใจก็ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าน้องก็ยังคิดอยู่นะคะ แบบว่าหลาคือว่าเป็นแบบนี้อย่างประมาณนี้เนาะก็คิดนะคนเราเนาะมันก็ต้องคิดเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเด้อค่ะนะคะบ่เป็นอย่างนะคนเรานะมันขามบ่ได้ดอก พอดีน้องลาอายุได้25ย่าง26นะคะ มันตรงกับเบญจเพสเนาะนะคะ ตรงกับเบญจเพส พี่พลอยว่าเนาะนะคะ มันก็ต้องมีเรื่องนู่นเรื่องนี้เข้ามานะคะน้องหลาเจออหย่างมาหลายๆอย่างแล้วเนาะนะคะน้องก็สิชินแล้วล่ะเนาะสมัยก่อนก็เจอนะคะ เจออหย่างมาหลายๆอย่างนะคะครั้งนี้ก็นะคะ ก็คือว่าแบบบทเรียนเนาะนะคะก็บ่เป็นอย่างนะคะพ่อแม่ก็ยังอยู่กับน้องหลาคือเก่านั่นแหละบ่ไปไสดอกเนาะนะคะ อยู่ที่มุกดาหารก็มีหลาย ๆ คนนะคะ มีแม่ตูนนะคะ หลาย ๆ คนที่ว่าอยู่ตรงนั้นเนาะก็ซื้อเขาซื้อปลาซื้อน้ำเขาได้อยากกินนี่ยังที่เนาะก็ประมาณนี้นะคะก็ซื้อกันนะคะซื้อให้กินกันนะคะ นะคะ เดี๋ยวก็ได้กลับนะคะ เดี๋ยวก็ได้กลับเนาะนะคะ มันก็ แล้วแต่ว่าขั้นตอนเนาะนะคะโตก็ยังไงล่ะ มันก็ต้องตามขั้นตอนเนาะนะคะ ต้องเข้าใจเนาะต้องตามขั้นตอนเนาะนะคะ เพราะว่ามันก็มีแค่น้องหลากลุ่มเดียวนะคะ มันมีหลายกลุ่มนะคะ มีหลายกลุ่มหลายอย่างอยู่เนาะนะคะ อยู่ที่ว่าติดอยู่ที่ว่าด่านตมนะคะ เอิ้นก็เอิ้นติดตมนะคะ เอิ้นติดตมนะคะ ติดด่านตมนะคะ <laughs> อย่าไปเอิ้นอย่างอื่นเด้อค่ะนะคะ อย่าไปเอิ้นแบบเสียหายๆเนาะนะคะ มันก็บ่ดีเนาะเอิ้นติดตมนะคะ แบบว่าหลาย ๆ คนนะคะ ก็ติดกันเยอะแยะนะคะ แต่ว่าเขาบ่ได้มีแสงบ่มีหยังประมาณนี้เนาะนะคะ บ่มีคนบ่ดังบ่หยังประมาณนี้เนาะนะคะ เขาก็เลยแบบเรื่องเงียบๆไปนะคะ แต่น้องหลานี่ก็เป็นคนดังเนาะนะคะก็เว้าที่เนาะน้องหลาก็มีแสงแล้วก็เป็นคนที่ฮู้จักกันหลายเนาะประมาณนี้เนาะแล้วตอนนี้ก็เลยน้องก็เลยดังประมาณนี้เนาะนะคะ ก็เลยดังประมาณนี้เนาะนะคะ ดังไปทั่วโลกเวลาน้องนะคะ ดังดังบ่หยุดนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าหมดเรื่องหมดอีหยังแล้วนะคะที่ว่าหมดเรื่องหมดราวหมดอีหยังทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวอีหยังมันก็จะดีขึ้นเนาะนะคะ เป็นกำลังใจให้กันก็แล้วกันเด้อค่ะนะคะ พวกเขานะคะพ่อฮักแม่ฮักน้องลาเนาะคะ FC น้องลาทั่วโลกทั่วประเทศนะคะ ทุกๆท่านนะคะบ่ทิ้งบ่ป้าน้องแน่นอนค่ะนะคะ ค่ะเดี๋ยวนะต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าที่มี EPC นะคะ EPC กันนู่นนะคะ จัดไปทางฝั่งปุ่นเลยเนาะนะคะ ฝั่งสะหวันนะเขตเลยเนาะนะคะ ฝั่งปุ่นเลยนะคะบ่ต้องข้ามมาฝั่งนี้เนาะนะคะ ถ้าบ่ข้ามมาฝั่งนี้นะคะพ่อแม่ก็ซวยคือเก่านะคะซื้อบัตรซื้อปี้กันคือเก่านั่นแหละบ่ไปไสดอกนะคะ เออซื้อกันซื้อบัตรซื้อปี้คือเก่าแต่ว่าพี่พลอยอันบ่แน่เด้อต่อไปอาจจะได้หลายกว่าเก่าเนาะนะคะ อาจจะได้หลายกว่าเก่าเพราะว่าแบบ มีแต่คนแบบว่าแบบ ถึงณตอนนี้ก็มีแต่คนแบบสงสารเนาะนะคะพ่อพ่อแม่แม่บ่ทิ้งนะคะ แล้วก็สงสารน้องหลายิ่งขึ้นแบบนี้ยิ่งกว่าเก่าเนาะนะคะ สงสารน้องหลายิ่งกว่าเก่าประมาณนั้นเนาะนะคะ พี่พลอยว่าเนาะ <coughs> ก็นี่แหละนะคะ มีเรื่องหยังก็บ่มีหยังดอกนะคะก็บ่คุยสู่กันฟังนะคะ พี่พลอยก็สิว่าสิทำคลิปแบบนี้แหละเนาะนะคะ แบบว่าบ่ทิ้งบ่ปะคือฮอดนะคะ คือฮอดน้องหลานะคะ เป็นกำลังใจให้น้องหลานะคะบ่ทิ้งนะคะ คือฮอดนะคะ คือฮอดอยู่ ตอนนี้ก็ว่าก็ทำใจเพราะทำใจได้แล้วล่ะเพราะว่าอีหยังมันก็แบบว่ามันก็บ่ได้เป็นเรื่องที่ใหญ่นะคะ เรื่องแบบนี้นะคะ คนเขาเป็นกันเยอะนะคะ ติดกันเยอะนะคะก็บ่ได้ว่ากันเนาะนะคะก็บ่มีหยังอันนี้ก็คือบทเรียนนะคะ ต่อไปก็บ่มีแบบนี้นะคะก็เฮ็ดอีหยังให้แบบว่าเตรียมให้ครบเตรียมให้พร้อมก็บ่มีหยังนะคะ เนาะนะคะ คนเขานั่นกันเยอะแยะดอกเนาะนะคะโตก็อยู่ฝั่งพุ่นถ้าตัวจัดกลุ่มปิดนะคะพ่อพ่อแม่แม่ก็ไปกันคือเก่านั่นแหละบ่ทิ้งดอกนะคะ ไปหลายกว่าเก่าอีกซ้ำนะคะตัวหลายกว่าเก่าอีกซ้ำพี่พลอยว่าเนาะบ่เผลอแบบว่าทั้งเล้าก็สิข้ามไปเที่ยวกันประมาณนี้เนาะนะคะพี่พลอยว่าเนาะจะเป็นกลุ่มปิดเนาะพี่พลอยว่าเป็นกำลังใจเด้อน้องหลาเด้อนะคะ แม่พลอยก็ส่งกำลังใจไปให้เนาะนะคะบ่ทิ้งบ่ปะกันเด้อน้องหลานะคะบ่ได้ทิ้งบ่ปะเด้อค่ะบ่ได้ทิ้งได้ปะเนาะนะคะ ยังคือฮอดคือเก่านะคะ เป็นห่วงคือเก่านะคะสู้ๆเด้อนะคะใจเย็นๆน้องหลานะคะ